สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโค้ชบอลต้องบอกว่าสถานการณ์ของม้าลายยูเวนตุสในศึกกัลโช่เซเรียอาซีซั่นนี้ย่ำแย่สุดๆครับ ไม่เพียงแต่หมดโอกาสป้องกันแชมป์เท่านั้น แต่อันดับกลับหล่นรูดมาอยู่ที่ สี่ จนสงสัยว่าอาจจะพลาดไม่ได้ผ่านเข้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้า สถานการณ์ในตอนนี้ของยูเว่มี หกสิบหก แต้มจาก สามสิบสาม นัด อยู่อันดับ สี่ มีคะแนนเท่ากับอันดับ ห้า เอซีมิลาน เพียงแต่ว่าประตูได้เสียดีกว่า จัดว่าสถานการณ์ล่อแหลมต่อการช่วยไปเล่นฟุตบอลถ้วยสโมสรยักษ์ใหญ่ของยุโรปในฤดูกาลหน้า ก็เลยมีข่าวหลุดมาครับว่าถ้ายูเว่ไม่ได้ไป ยู ซี แอล ซีซั่นหน้า โรนัลโดน่าจะย้ายทีม ก่อนเข้าเรื่องฝากไว้ด้วยครับ เชียร์บอลให้สนุก การเงินมั่นคง แอดไลน์มันเลยที่ แอท เอส แอล สอง สี่ การันตีโปรดีที่สุดแชมเปี้ยนส์ลีกที่ไม่มียูเวนตุสไม่มีคริสเตียโน่ โรนัลโดก็คงจะจืดกร่อยไปเลยล่ะครับ และถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็คงจะมีการยกเครื่องกันขนาดใหญ่ นักเตะบิ๊กเนมในทีมอย่างคริสเตียโน่ โรนัลโด เปาโล ดิบาล่า และอารอน แรมซี่ อาจจะถูกขายออกจากทีมครับ ส่วนอันเดรีย ปิโลก็คงต้องกระเด็นจากตำแหน่งผู้จัดการทีม ซี อาร์ เซเว่น สร้างสีสันและรายได้มหาศาลให้กับยูฟ่าครับ เขาเป็นจุดขายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกติดต่อกันมาหลายฤดูกาลแล้วครับ เพราะว่าตั้งแต่ที่ขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ ก็เล่นมาทุกปี เริ่มตั้งแต่ปี สองพันสอง เขาเล่นกับ Sporting Lisbon ครับ ในรอบคัดเลือกตอนอายุได้เพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้น และเมื่อย้ายมาอยู่กับแมนยูในปี สองพันสาม ตอนนั้นเขาอายุ สิบแปด ปี ก็ได้ลงเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มทุกปี จากนั้นย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดก็กลายเป็นยอดดาวยิงระดับโลก ยิงประตูมากมายในแชมเปี้ยนส์ลีก ดาวยิงชาวโปรตุเกสพาทีมต้นสังกัดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ห้า ครั้ง เป็นการคว้าแชมป์ร่วมกับปีศาจแดง หนึ่ง ครั้ง ในฤดูกาล สองพันเจ็ดถึงสองพันแปด และอีก สี่ ครั้งกับราชันชุดขาว แต่เมื่อถึงจุดอิ่มตัวครับ เขาก็ย้ายไปร่วมทีมยูเวนตุสในปี สองพันสิบแปด เป้าหมายไม่ใช่แค่แชมป์กัลโช่เซเรียอา แต่คือการได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แต่ว่าสิ่งนั้นไม่เคยเกิดขึ้น และในซีซั่นนี้ผลงานของม้าลายก็ drop ลงอย่างมากครับ ถึงตอนนี้คำถามก็คือโรนัลโดจะย้ายไปอยู่กับสโมสรไหนกันแน่ โดยเฉพาะค่าเหนื่อยที่แพงมหาศาล คงมีไม่กี่สโมสรครับที่สามารถแบกรับค่าใช้จ่ายเหล่านี้ได้ โดยเฉพาะในช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดอย่างหนัก หนังสือพิมพ์ตุ๊โตสปอร์ตของอิตาลีรายงานว่าค่าเหนื่อยและโบนัสต่างๆ ที่กัปตันทีมชาติโปรตุเกสได้รับ ตกอยู่ที่ปีละราวๆ หกสิบ ล้านยูโร แล้วโรนัลโดก็มีอายุ สามสิบหก ปีเข้าไปแล้ว ถือว่าอายุการใช้งานลดถอยลงไปอีก ด้วยเงื่อนไขหลายอย่างครับ น่าจะเหลือเพียงแค่ สอง สโมสรเท่านั้น ที่มีศักยภาพพอที่จะเซ็นสัญญากับเขา นั่นก็คือปารีสแซงต์แชร์แมงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สำหรับทัพปีศาจแดงในยุคของโอเลกุนนาร์โซชา ดูเหมือนว่าจะเป็นยุคก่อร่างสร้างตัวใหม่ครับ และพยายามผสมผสานระหว่างดาวรุ่งกับนักเตะมากประสบการณ์ ในแดนหน้ามีมาคาแรชฟอร์ดกับเมสันกรีนวูด แม้ว่าจะมองหากองหน้าคนใหม่ แต่ก็อยากได้ดาวยิงอนาคตไกลอายุน้อย ซึ่งเออร์ลิง ฮาแลนด์กองหน้าของดอร์ทมุนด์น่าจะตอบโจทย์ให้กับแมนยูได้มากกว่าที่จะเป็นโรนัลโดครับ สโมสรเดียวที่อาจจะเป็นทางเลือกก็คือปารีสแซงต์แชร์แมง เปแอสเชไม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายให้กับดาวยิงโปรตุเกสครับ และกำลังมองหาขุมกำลังใหม่ๆเข้ามาเสริมทีม เพราะมีแนวโน้มว่าคิเลียน เอ็มบัปเป้กองหน้าดาวรุ่งของทีม อยากจะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริด ส่วนเป้าหมายอีกคนก็คือเลโอเนล เมสซี่ ซึ่งก็น่าจะเลือกอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปมากกว่า สุดท้ายก็ต้องมารอดูกันละครับว่า สถานีต่อไปของโรนัลโดจะใช่เปแอสเชจริงๆหรือเปล่า ผลงานทำ สามสิบสอง ประตูจากการลงเล่น สามสิบเก้า นัดจากทุกรายการในซีซั่นนี้ พิสูจน์ได้เห็นแล้วครับว่า ดาวยิงโปรตุเกสยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความกระหายในการเล่น ทำประตูได้ต่อเนื่อง และมีดีพอที่จะค้าแข้งต่อไปแบบสบายๆ เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงแสดงความเห็นได้เต็มที่ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร ติดตามได้ที่เพจ Facebook และ YouTube Channel โคตรบ้าบอล